น้องบอตันบอกว่าตอนว่าเริ่มหัดถ่ายรูปตอนกี่ขวบคะ
ผมเริ่มตอนม.1 ครับ
โอ้ม.1เลยเหรอคะ
ครับ ครับผม
ชอบ หลงใหลอะไรในการถ่ายรูปชอบตรงไหน
ผมชอบเป็นคนที่ชอบแบบภาพเป็นความทรงจำใช่
อ๋อเหรอคะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้ม .1นี่คือ13นะ13ขวบนะ
ใช่ 13 ครับ
แล้วตอนเนี้ย
อันนี้ผมเพิ่ง 14 นิด
สี่
ๆ เอง ใช่ แต่อยู่ ม.3
แต่ดูเหมือนโต
ใช่
เหรอโอ้นี่ 14 นิดๆเองเหรอเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
พูดจริงนะ
จริงก็จริง จริง
แล้วเธอชอบเด็กอายุ
28
22ค่ะ
เออ 22
เธอเด็กกว่าเขา
8 ปีหรือเปล่า
โอ้โห
8 ปีไหมคะ
อันนี้เอาใส่ในนี้ด้วยนะลูกอย่าให้พัง
ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยเธอนี่มีความใจกล้ามากเลยนะ
เดี๋ยวแม่จะเอาเจ้าป้าสั่งไป เออ
ครับ
ฮะที่เธอมาจีบรุ่นพี่เนี่ยฮะ
ครับ
ทำไมเธอถึงใจกล้าขนาดนั้นบอสตัน
ครับ ก็หลงเขาไปแล้วอะ
เขาแอบชอบหนูค่ะ
แอบชอบมิก้าครับ
โอ้ แค่ชอบตั้งแต่ป.6 เลยเหรอ
ไม่
โอ๊ย โอ้โฮ
ม.1 หรือเปล่า
ก็รู้จักกันตั้งตอนนั้นผมอยู่ประมาณ ป. 5 ป. 6 มั้งครับผมรู้จักมิก้าแล้ว
ด้าน
ป
คือตอน
.5 ป.6 เธอก็หลงรักผู้หญิงคนนี้แล้ว
รู้จักกันรู้จักกันรู้จักกันเลยรู้จักกัน
ตายแล้ว ลูกชายแม่
ลูกชายแม่
ครับ
ไม่เป็นไรให้อภัยเพราะว่าเป็นเด็กตั้งใจทำมาหากินเพิ่งจะอายุ14ก็หาเงินได้แล้วนะคะลูกชายของครูเอ๋เนี่ยนะ16แล้วเดี๋ยวต้องไปหาให้เขาหลงรักผู้หญิงสักคนดีกว่าเขาจะได้มีแรงบันดาลใจถูกไหม
ครับ ครับ อืม ครับ
อันใช่ไหม
ใช่
ถ้าเราไม่รักใครสักคนเราจะไม่รู้สึกว่าเราโตเลยถูกป่ะ
ถูกต้องครับใช่
อ๋อ พอหลงรักเขาเราจะต้องอยากโตเลยใช่ไหม
จริงครับ
เออเราจะ
อยากหล่อขึ้นมา
ผมก็อยากโตตามเขาไปด้วย ใช่
อยากโตตามเขาไปด้วยโอ้ยธรรมดาที่ไหนเนี่ยนี่นะเมตตาเธอรุนแรงมากเลยนะเธอหลอกเด็กได้เนี่ยฮะ
เออ
นะเธอไม่ธรรมดาเลยนะ
ตาเนี่ยนะแม่ตาเนี่ย
น้ำเมตตาค่ะน้ำเมตตา
ฉันยอมแพ้เธอแล้วนะ
ลงนะแม่ตาให้หลายครั้งมากเลยนะ
หลอกเด็กแล้วเด็กทำมาหากินเลี้ยงด้วย
พี่จะให้พี่ฝนลงน้ำเมตตาให้พี่บ้าง
นะ
กุ้งอยู่
คิ้วก็ได้มาแล้วนะต่อไปนะเมตตาก็ตามมานะจ๊ะคิ้วก็ปะปังแล้วนะจ๊ะ นะคะโอเคครอบครัวนี้น่ารักมากเลยบ๊ายบาย